ยยังเอาเครื่องมาแจ๊กเรี่ออกมาเลยเเลยขนบจักน้าแต่สวรร์มะเขตเปิน่งไก่เอามาามาไก่นึงสี่รอยกโลนี่มาหอด400กโลเอาเครื่องมาให้เจ้านี่ บสบายดีและสวัสดีและพี่น้องเด้นนะเอเนาะเบิร์ดผู้สูตรสุขคนพี่น้องเลยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของโมงงาายาวซาแนเอลแลพนนะะพี่น้องเด้อเนาะอ้าพี่น้องเลยมือนี้มาเปิดภาพอยู่อ่าหัวหัวมิตรภาพาไทยลาวมิตรภาพลาวญี่ปุ่นลาวญี่ปุ่นเนาะอ๋องามเลยพี่น้องเลยเนาะสบายดีพี่น้องเลยเนาะ <laughs> มาเน้ยาเนีเจ้ดออนี้อเองมืองก็เมืองดาดไปนเเนาะไปไปหุ่แหละมูหแะไปไปลาวญี่ปุ่นเนาะไปญี่ปุ่นบ่ไหนนะไปญี่ปุ่นอ๋อไปญี่ปุ่นเลยไปญี่ปุ่น

แต่ว่าล้วนเร่แต่มนู้นทั้งที่บ่แต่ว่างามเลยสะพานเนาะบ่แต่กลางคืนมีไฟนี่กละขึ้นมีโต๊ะมีตังมีเต็นต์มาตั้งนี่จักเนาะชมบิว เล่นแล้ววาเนาะน่นมนะันไรตลอดชาติตลอดปีว่ไนี่ร่างอี้อดูได้ว่าได้ตัวเอ้าปรางกัสาดีเปล่าอาดีเลยเนาะเดี๋ยไปอา พี่น้องเนาะนี่พี่น้องเนาะอันนี้เป็นเป็นเป็นเอิ้นวาเป็นเอิ้นวาเซบเมนเมนบอเป็นเอิ้นวเซาเป็นน่บน้ำเซโดนไปฮอดปักเซ่๋อ หุ้องมันอนพีได้อดิจิโนะแน่มาดิมินอนี้ขาดเครื่องกองขัดกะติ๊บะไปญี่ปุ่นได้ยังไกลเติออยู่ได้เนี่ยพอเขาไปกับบัญชิบวยอไกลโพดจะรอไปเรื่อยๆมือนะ่บเสไปกลับนี่ใกล้ได้ไปโพดบอสพอประิษฐ์มันท่าผัดบัดเมื่ออื่นมาเ้า่าที่ข๋าพูดได้จวูเมือเม่ไเราเปมาเมืองนี้ได้แต่ว่าหานอนยืดขึ้นนะครับเอมานี่ กลับมาเลยเดินเทาไปกระลืมเลยกระลืมกระลืมไปแล้วกันลืมไปแล้วกันลืมไปไปเลยกันลืมลืมทางเออตักตักคนตัตัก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 พี่น้องเลยท่านุ๊กเอ้าพี่น้องเลยใครอ่าป๊าป้าพี่น้องเลยเนาะอ่าตอนนี้เล็เวลาเดินทางต่อไปพี่น้องเลยเนาะ ไปเมืองหลากจึงพี่น้องเลยโอเคอ่เออเป็นท่าเป็นครัวงามเนาะพี่น้องกันขึ้นเองสิมีไฟงามสลัวได้เลยๆเนาะแล้วก็สิมีคนมานั่งเลาะลิ่นอยู่นี่เนาะพี่น้องยยาาานังงแเกโอ้โหป้าปะพี่น้องเลยเนาะมาแรงมาจังเลาะลิ่นนิดนึงเนาะมีไฟด้วยเนาะเสี่ยงหอนไฟอ้าห็นดอกไฟป้าปะ โอเคโอเคบาายบายพี่้องเลยไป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 เฮาเดินทางต่อเฮาโดยโดยคืออย่างนั้นโอ้ตัวตัวัมันแบบแบบแบแบบแบได้คืดหมือนอย่างที่แบบกังหันลมลอยไยแมทมันคืออย่างนั้นบริจวะเขาพอใจเอยกังหันลมกังหันลมพัดเทียนยังอะนะฝ่าเน่ยได้นอนลมสิผัอยูงไปแล้วอย่างพวกมันเรียนอื้อ คือป่าเนอะอันนี้บ่ผัดอะไรีนนผานะแม่นอ๋อโตไงบึงฮะบึงคือนี้นไปผัดโบหรอเยี่ยมเยไหลไปไปแม่แมาบ่บางไฟพะ่น,นะคือบางไฟคือป่าเนอะโดย <c oughs> นักปุ่นทูด้วยเนาะคุณต้องเอาเขียนยุกยนี่นะตัวฮอตใช้ตอนนี้ฮะนี่ กำลังซีลุยภูเขากำลังสืขึ้นพูดขึ้นพูดเลยแล้วบัดนี้ขึ้นพูดว่าบัดนี้แม่นเลไปเพี้ยนเอันนี้เป็นยังมันอันนี้นะอันนี้ต้นมันต้นมันโบนิโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมายาวกับบุคอยผู้หล่เกี่ยวกับการไฟฟ้าพี่น้องเลยมายาคบญาติเกดีพี่น้องเอ้ยบุคอยผู้เรื่องปันญดปุทธปก็ต้องเรียนกับสุรหลายอยู่ว้าผลไม้ว่ายใช่บัตนี่ แต่นี่ไปกาจีนคนจีนนี่แกขึ้นไปพูไปทางขึ้นไปติดตั้งมาโหดๆๆพี่น้องยไยสัญญ่อนะสุดยอดปลายออนเมื่อกี้ลายกูหนีโบเต็มเลยกันอ๋อลักหนึ่งมันใส่มีแต่เพียงสามใบไวมันโหดแล้วก็ให้ให้ลมบ่ผัดนะผัดอะไรจะบ่บคือใบใหญ่ใช่ไหมใหญ่แต่ยาวเปนยาว <ม>ปัน่นอะเขาให้ฟาได้ไปดองกันเนะา,าอเนนอะอ,อ,อันนี้วอาอันเป็นไฟฟ้าเขาใช่เขาปั่นอันนี่ว่าวขมือเลยหมตอตัวนี้เนี่ยเขากำลังก่อสร้างนี่ปีนี้นะครักำลังเห็นเรื่องเนีอเอ่ยเขาไปจักรปันไดี่น้องกันเนาะความหมายมันคือแบบไรแหงทมนิดเลยได้อยู่ทางประเทศลาวฮะอ๋อเจ้แข้งอื่นไม่มีมีแต่เฉพาะ่น้องไหมแข้งซีกอกสิขึ้นพูแล้วมบนเนาะ บันล่างหมดเหม็นเม็นเมน็นเที่ยงปู๋เที่ยงหน้าเขาเชื่อเนาะบปีนภูปีนเขาพี่น้องเลยเนาะทางมันจะโหดกว่าไปทางเซโปนเมืองนองอีกพี่นองงนะ้องกันเนาะแต่ทางมันดีอยู่แต่ว่าแค่บ้านเขาขึ้นภูเขาครับกลัวกักวนนะเขียนี่นะเนะาะเอาเอาเอ้าพป่น้องเลยบังน้ำกัดเนาะวิวสวยงามครับไปเลยไปเลย มานี่ห้านค่าห้านขายบนนี้มีหรือเปล่าหรือว่ามีเป็นบางจุดบ่มีบางบ้านนะหน,น,น,นึงตัวใหญ่ไปไหนเอ้เจ้าก็คมดแล้วลงไปแข่งเซกงหมดแล้วไปซื้อเครื่องคอนอ๋อที่ว่าจุดสูงใหญ่เนาะไปไปไหนเซกงยัอง,งอันตารายหนึ่งสัปโมงสามสิบนาที พี่น้องเลยเนาะสีหอดเป่าไมา้เหายังบ่หอดยี่กิโลเมตรเลย,ลยขึ้นลงลงขึ้นลงลงอยูยนะ่นเนาะวิวดีดวโค้งหักสอบนี่เฉพาะภูเขาพี่น้องเลยอ,อากาศเย็นเลยพี่น้องอยู่อันภูเขาเลย ควันนี่คือสีลายเนาะสัตว์ป่าพี่น้องไงลายเนี่ลายปะลายจะไทยอะไรเนี่ยปะปะปพี่น้องไงใช่คือใช่ใช่รถจักรบบอสจักนี้จะบริจาคให้ไหมบอสบริจาคเกียร์กับยังนะลองบอสโออากาศมันหนุยหนุยลงได้ไหมฮะแม้นมันจะข่อยวะอ๋อน้ำลงมาจากภูเขาพี่น้องเลยเนาะลายตลอดปีตลอดชาติได้ แมนดูฮัลละอันนั้นคอยบอกว่าให้ผัดงาเราไม่ตองให้ตีนยินออฮัลครับพอดีตื่นมาตื่นตีนรถมาตืนตีนรถละจะขึ้นป่ะแ่โอ้ยจังไร่ห้มือบอกอันนี้ยังพูธรรมดาสิไปขึ้นพูอันนั้นขึ้นรถพอดไปเล็กหนึ่งเล็กองเล็กเล็กเล็กอ เริ่มยิงเบื้อๆแล้วนี่โยวมันเริ่มปีนแล้วปะพอที่เยอะไปเลียกซ่อมก่้มก็ได้เบื่อๆแล้วสาอึดๆแล้วนะของเขารถประวุลเฮ้งปึงงึ้งแล้วรถท่อแต่งแล้วนะแต่ว่ามันตรงปีนด้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยลำบากอยู่ตีรถเราพอเราใส่ตีหญ่มันมันปิงน้ามันหน่อยเบืน้เลยนักอ ทางนี้ครับทางไปสวรรค์คีนี่ทางได้คันเองเพราะว่าทาทายนี่วพา้องกันกันบ่ทางไปนนงอ,อ,อันว่าสิป,ปนนนูนบ่กับอันภูเขาบ่ออ๋ภูเขามันบ่ได้เป็นแบบนี้เนาะมันดุเงี้ยแบบนี้เนาะพอดีเนาะ มันทางไปตามตีนเขาเลยนั่นไงเยอเก่งเนาะเก่ง๋ยวไปคือคนใดปลาตัวฮั<ส>กพุนหักพี่หักพุนหักพี่แล้วพี่น้องเลยเนะาะปึ๊บปึ๊บโอ้หัดสองโอ้ตัวไปรอบตีนเขาเลยพี่น้ดาวไปมีเด้บัตรมาออก ใช้บัตนนะแากกูถูกเนี่ยบอกลองเบิ้งจันหน่อยจอดทางเป็นบางเป็นบางหลังค้าเนาะใช้เพียงได้บัดรหนบรรยากาศดีครับเป็นหลายโค้ง่ตรงไหนกัได้อตันเลยเราีจะเนปนปีลปีปลายเจ้าปีปลายป่ะโดย ไปอ๋อตู้อ๋อมีอยู่ในนาผู้นะแข็งเคลื่อนมาได้สองสามลังอ๋ออันนี้อันนี้พูสีลองจอดป่ะจอดแล้วอันนี้อันนี้ในในไอ้บ้านตัวนี้แมนมาบ้านเลยใช่ไหมใช่อันนี้บออันนี้บอบ้านบอนี่บ่อมุงเราเป็นนั้นหมอเพือนคนบ่อนี่คือสิ่งเป็นอย่างไรครับบ่อยู่ว้ารกเดี๋ยวไปเบลองดูมันยัง เด็เทิงอยู่ทงหมดเลยกนล้ดิทงก็มี่ปเออีตัวนั้นเนงนบ้างลุงพูลงูลุงหอะโอเคพี่้องเลยเนาะมาหอดเป็นที่เดียยแลยเนาะผนกำลังสูบกอกกันอยู่พี่้องเลยเนาะมลังดจแต่แต่ว่าเขามองเขาจไปแจกของที่พวเมืออมันบอก จะมีท่านยังห้ใก้เมืองก็ได้วายากห้ใกล้ก็ได้แต่ว่ามันที่เป็นเกต้นนีหมู่บานเอาหู่บ้านเล่นๆกันเลยโดอยู่ตอนทิ่เขาแบบนี้มาอยู่ได้มไปจนคำหมดละมเลยเมื่อนีกได้แต่คำนีแะแน่รน่ใจในเถ้าไฟมันชุดพุ่นแล้วมันลออกมาเด็ไในชุดเรืมมันค่อยลอยออกมานะแต่คำคำอะไรก็เป็นเมื่อเมื่อเลยรัจจุบันนี่การกับชุกง่ายขึกันัะ มีแต si ่ว่าทั้งบาเตียงวเอาทุ่มยังี้ให้เพื่นกเลยแต่ว่าเพื่นกำลังสูบกอกอยู่ระบ้งเน้อมีแต่บอกเรากอียนั้นกอกเราพลาดหัวบ่เให้ให้ตั้งไหวชีอก็ได้ั้งจะตั้งไว้ชี่เนะือผเป็นยังหรอเป็นบ่แบลเขาดเสียบเป็นยังหกเสอันผู้ใ่ญ่นี่เป็นยังมเป็นยังเป็นยังถ้าเป็นผผิ่งน่นุ่ย่างตบาบดวได้ก็ได้ได้แต่ได้ ยังจะทึ่งกันบ่คืนเนาะพื่อนแห่กันเพื่นบ่ะไรได้มีกันขึ้นไปเบิ้งนะมาเบิ้งกันจะอเอารถดีคนทางโค้งหมงจะไรถค้นะไเนาะอีคันนึงยังบ่ฮอดเนาะยังมาพี่น้องาลหังอ่าันบงยงเื้องันลมอยู่ยนเมนอยู่เอาสบายดีเด้อพี่น้องคิดไหมบ่จ้าน้องเ บ่ได้เลยพี่น้องไกลๆนี่ก็จะา่ได้จังเนาะโอ้ยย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 อยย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 ไยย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 นยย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 ปยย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 ย้เยยยนยยยยวยยยยยยเทียยยยยย่ยย เพื่อนนี่ใช่ใช่บนตองอยู่บ้านโอ้ในหมู่บ้านนีหมู่บ้านผู้หญิงแต่ห่างบอกบ้านยังเจอทางไงฮะปลอ้อบ้านปลาอ้อปลาอ้อปลาอ้อเออเออเทียงนะเทียงให้เนาะโดยเทียงให้เทียงนะพี่น้องเลยส่วนขับ

มาเสียงน้ำตนตาตาตุตัดมมามามาสูบมาสูบไหมหรอข่าวยาข่าวยาเราแม็กนี่รอตลาดตะลไปสูบกับน้องดาวหยิบร้อยเิร้อยจากนี้จากหน้ยรอดเพิ่สบายดีเนอเอ้เนอน้องเ้อยเียบร้อย รถรถาบุญบ <t ie rat turkey> oh, ่อนะเอาค่อยบอกให้เอารถเลิทางเลกบ่เอกอะไรก็บออยู่ที่นี่ตาลกันเอาๆเอไรเสียงน้าได้ตเนาะเทียุเทียอยู่นี่เข้ากระสุบบ่กนเลยโอ้ยมองคนอยู่เนีไร โอได้ได้หลอวะกินมะเร่งเข่านอนอยู่นี่เลยลูไผอยู่นี่เพิ่มมันมองไม่เไม่เห็จะจะยังมาเอาบ่เมียอยู่แถวนี้อคอยมีเมียแล้วนี่นี่นี่ถามนี่นี่เรื่อถามผู้นี้จะยังมาเอาบ่เมียเมียอยู่แถวนี้ ยอมแล้วยอมแล้วสัญญาณเนี่ยสัญญาณกับว่ามี่เลยถึงเรายังอยู่แถวนี้เนาะตัวอะไรสิ่งอะไ้สิ่งสิ่เราเลยนี่เตี้ยพิ่นเตีวเพิ่นยานเนาะแถวนี้เราจะใส่ชีวิตแบบธรรมชาติขึ้นกากระบาดเลยเนาะเลยแม่ขึ้นกากระบาดเลยว่าเตียงไงเรียบร้อยอันนี้ครอบครัวเดียวกันเนาะอยู่น้ำกันนะว่าอันนี้เลยทำอย่างเงี้ยให้พอบอกกันได้ไหม

บ่าวดีตุยบ่าวดีตุยเอาบ่าวดีตุยบ่ใครอยู่เฮือนหลังมบ้านสามหลังหรือว่าแคบแคบสิบ้านนอกเขื่อนบ่หรือว่าไหนเราขับไปไหนเป็นบ้านใหญ่บ่บ้านป้าออบ้านใหนบ้านเทิงอ๋อบ้านอีเทิงอีังาข ลายยืดเราอะอบุเป็นยังไงตัวจุนี่ชามนั่งเนาะอันนี้จุนี่เจ้าของเฮือนนี่อันนี้เจ้าของเฮือนนี่เจ้าไหนเจ้าของเฮือนนี่บ่อออนนโอเคเอ้าอันนี้เาให้มีถุงยางซีบเด้อทางนี้ไประยุนคนอยู่ทางฝั่งไทยคนภากมาให้มันมีเขา่าแล้วก็มี อะไรนัวปลากระป๋องม,มีมีกระขนมแล้วก็เต๋าน,นะอ่ะไว้ชูลูกกินเด้ออบใจเพื่นอนาะน่าเงยไปเฮ็ดเบี้ยเฮ็ดงานยังเจอละมือเฮ็ดเจอละมือ เห็ดย uh ังเห็ดย oh. oh. uh ัางทัชชวนเสียร์ยาทัชสวนเท้าเนี่ยเท้าเท้ากรบพุ้งเลยปูปูทั้งผู้คนเนี่ยเนาะเออผู้คนเดอลยโอ้อันนี้พักเที่ยงบ่นี่พักเที่ยงโอ้ยเที่ยงหน้าคนนี้อ๋อใช้ลูกเต้าได้ใช่ไหมลูกเคนนี้จะค้นลูกเจ้าสามไปดึงไปเห็ดเวียกน้ำแม่ลไปดึงไปเวียกน้ำแม่พอละพักเที่ยงพอละพักเที่ยง แก็เฮือนเราบ่นอะเฮือนได้หนะเฮือนจูไฟในเฮือนพอมือถือักเลยนะคักดีพี่น้องังเนาะอันนี้คือ สกอกยาง่ายคือกันได้พี่น้องไงแต่ว่าเขาเขาจะจี้กับจี่พ่อได้ให้เ็ดเกี่ยวกับเรื่องกอกยานะมันคือช่องเขาที่บินมีปีกก็บินได้บินคือช่องเบาเลยตะเกียบเราได้บินเดือนหนึ่งเคยชิตกลงมานะปีกพักกันลงมาเป็นเรือนได้หรอเดือเปล่ากอกยาง่ายนี่ ก็เราคอยใช้เจ้าจะไปหาวได้ก็บกระบใหญ่ไงเป็นกระบังเอ้าเจ้าตัวจี้อยากกินอีกอะไรเอ้าเป็นกระบังกับกลุ่มกระบังแบนอันตรายนะกระบังอันตรายมันบบราณคือเฮาวได้ี่คือคนก็ใช่ป่ะแต่ว่าเฮาเฮ้ยมันกระบังนี่ชื่อเพื่อนบมเป็นยังเขาตั้งใอเขาตั้งใจซื้อผมเป็นหนุ่มดีนะเขาตั้งไว้ชื่อตั้งไว้ชื่อกับเพื่อนยังมันก็คือเสาเพื่อนยังใช่อ๋อที่เป็นยังเนาะตั้งไว้ชื่ออ่ ใช่ไหมฮะเอามาใช่ปากดิโอ้โหเจา้าเคยโดนนิดนาะแต่เนาะสาวยังก็สาวยังจะโดนอะไรกีนนาะบอสอันสาวอันน้อง,นองดานี่ท่านท่านได้โดนมันโดน,น,<อ>นก้อนพุ่นอัันนน้<อ>ไปต่างหากาาตัวเบาอันน้องพามานี่บอสหู้ดิหูดด <c oughs> ห้แล้วเหมืชุบเหมือนแถวหนองออกมาได้ไหมเนี่ยออกไปยังกันนะเราญาติเราญานิเลย่าติไนบ่อเครื่องนี่ สี่ญาติยังเอาเครื่องมาเจ๊กเล่อออกมาเลยเล่เลยขนบทชักขึ้นมาแต่สวรรค์นะเขตเปิดนั่งไก่เอามาปอกไก่หนึ่งสี่ร้อยกิโลนี่มาหอดสี่ร้อยกิโลเอาเอาเครื่องมาให้เจ้านี่เจ้าพันธิชนีข่อยโอ้ยใหญ่เลยเราญาตินะบุพเพญาติอันนั่ยขอถามนี่มีคนเคยเอามาให้อยู่บ่ฮะมีอยู่บ่เราบุพเพาเป็นให้ว่าเป็นให้ว่าเป็น บอหลวงพ่อบอชุกเจ้าว่าเป็นบ่คนเคยเอาให้อยู่บอเอาไปดีเออพอหลวงพ่อปากเออเพราะญาตเอาเงินซื้อไปจักบ่ะเดียวบ่ได้ซื้อเด้อให้ฟี่เด้อให้ฟี่อยู่พี่เหมือนเอิญมาได้ไรในภาษาลำลำลำเอามือเบอเอามือเบอเอามบอเอามือเบอร์เอามือเบอร์เออเออพี่น้องมาเลยเนาะอันนี้เอาไว้ชูลูกชูเต้ากินเด้อ มีร้เบ่ลูกโอเคขอบใจไปเลยขอบใจด้วยฮะนกมือด้วยโอ้นมือขอบใจขอบใจเออเมยไปแล้วมาให้เด้ออ๋อผมเป็นยังดอกพี่น้องเราแบบโติแหละฮิตอะไรเพิ่นกะว่าเอากระตรงจเพิ่นกะบริธรรมบริเฮียนนะเออไม่ทำข้าวมุ้งดีไม่ทข้าวมุ้งดีไม่ทำอะไรเลยเลยทำใจเนาะทำใจ

คนกับได้ก,กระตูกรกะต่ายได้เลยพี่น้องกันเนาะเมยมาโบนะอทางนดีเนาะฮะเอมพากะตีเอ๋เอ,อคือว่าอะนั่นไม่สอดนะโอ้บ้าเาเพอนพาไม่กระจัดอ๋อต่างกันเนาะเลยแล้วก็มีแล้วก็บ,บ้านข่อยมีคำนึงเอินมาพาม่เหี้ยโอ้พามีเหี้ยเห็น ตาตาไปเบิ้องพี่หน้าพี่น้องไงเนาะเบิ้งหลังปลากระตันกระทูบไร่บ้านนี่ปูว่าเนาะคนสีบัจักโบปอยันไทยกันหันลมอยู่เลยโบ่บแมนบ่มากระลุกโล่เบาโก้บอกระติดเราก็เบาโก้โหแล้วแมนแมนพนั้นเพิ่งก็ชีหู้อยู่แล้วว่าเนาะมาเห็นไหยเป็นใหม่บอเป็นใหม่ขึ้นเล่นหรอบ่ ขึ้นแล้วขาหม่แล้วปวดเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปนันดูนะอนบบอมีบอมีอนบบอเมนอโนบบอเมนแล้วอนบนะบอเมนอนบบอกอเขาบอกอีกแล้วมาพี่มาพี่

มูเมนได้กับคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าปูเมนนกนกนกในวอรเนดนกนกกระนกเนาะขอบใจไลยเดอร์ไลยเดออยู่ดีมีแห้งล่ำรวยชาทุกเยเงีย่อรอยู่เนาะซื้อยังนกนม ซจ้ซื่องเกลือซืออเกือเอเค็ข้มเป็นไงนเนีมเอาไว้ได้นะามาัมามาอ๋ใช้กิ๊กชอนะ่น้ามดมน้ามิซีเนหม่น้าเห็นหม่น้าไเนาะเอาอันนี้ว่าคนปีเกนั่นเหร

โอเคพี okay. so, ่น้อมีแต่ห้าสิเดินทางคุณปู้นน้องเไงทางไกลคนไหนเนาะโอเคพี่น้องขอขอบคุณขอบคุณฝากติดตามมาเฮาสิไปจนไรแบบใดเนาะอ่าไปหลายบ้านหลายเมืองก็เห็นในอัะไรย่างเนาะพี่น้องไงอ้าขอขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อเนาะโดยสบายดีพี่น้องเอไย